แฮ่สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากับอยู่ในเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับนะ มีการอัปเดต EP ที่ 67 part 1โอเค ซึ่งการอัปเดตก็จะมี Scientist TV Man Rocket Camera Toxic Mutant Toilet พวกมันเยอะเลยแล้วก็ Graveyard เหรอ ใช่ไหม Graveyard map บอสุสาน map บอแล้วก็ Scary Crate Gifting นะครับอ่ะลองดูที่คืออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปหา Scientist TV Man ดีกว่า ผมว่าเฮ้ยแล้วมีอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่ไงนะครับนะ map สุสานนะฮะโอเค map สุสานยากพอๆกันกับ Pumpkin map หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนี่ไหนดูซิหน้าตามันเป็นยังไง โอ้โห มาแค่ตัวเดียวเลยนะครับ โดดๆเลย Scientist TV Man ตัวเดียวเลยโดดๆ น่าจะเป็นตัวปั๊มเงินชั้นยอดเลยนะเนี่ยผมว่า เอาล่ะต่อมาในระหว่างนี้นะครับ ผมขอ trade ไอตัว Camera Attack Helicopter ก่อนเพราะว่าผมยังไม่เคยได้ใน EP ที่แล้วนะครับนะรอบที่แล้วผมยังไม่ได้เลยอ่ะแล้วจากนั้นก็ลุยเลยนะครับปุ้มเปิดมาต้องได้เฮลิคอปเตอร์โอเคได้แล้วฮะเห็นเขาว่าตัวนี้ก็ไม่ได้โหดสักเท่าไหร่นะครับโอเค แต่ผมก็ยังจะหน้ามึนซื้อต่อไปอุ้ย อัปเกรด Titan Speakerman กูได้เฉยโอ้โหทำไมกูได้ mythic ง่ายอย่างเลยวะวันนี้โอเคแล้วส่วนต่อมาผมก็เพิ่งมารู้นะครับว่า Scientist TV Man คือเป็นตัว Exclusive ก็คือต้องซื้อเอาล่ะโอเคได้สบายกูซื้อได้อยู่แล้ว มันตัวในระดับ epic นี่หว่าสีม่วงใช่หรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นดีกว่า ซึ่ง Scientist ผมจะเอามาแทน Pumpkin ละกันอ้าวปรากฏว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่ตัวปั๊มเงินเหรอมันเป็นตัวที่อะไรวะมีเลือดแต่ไม่มี damage หมายความว่าไงวะ โอเคมาแล้วนะครับนะตอนนี้ด่านสุสานก็โอ้โห ยังติดอยู่ในโหมดของฮาโลวีนอยู่นะครับนะโอเคตอนนี้พวกมันปล่อยมาแล้วอ่ะชิบหายกูยังไม่ได้เตรียมตัวเลยแป๊บหนึ่งนะขอดูเส้นทางก่อนปึ๊บมันมา2ช่องใช่ไหมซึ่งช่องมันก็จะมารวมกันตรงนี้ งั้นผมขอวางอ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะเฮลิคอปเตอร์มันทำอะไรได้วะเนี่ยอ่ะลองดูดินะครับโอ้เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว damage 200ช่องผมอาจจะรีวิวช้าหน่อยนะครับนะแต่ผมไม่สนหรอกเว้ย ผมแค่จะมาเล่นเฉยๆไปหุ่นยนต์ยิงมันพวกยิงเข้าไปโอ้โห ตูมโอ้โหยิงทีกระจายเป็นวงกว้างเว้ยเฮ้ยตัวนี้โหดปะวะเนี่ยตูมเห็นเขาบอกว่าไม่โหดนะ แต่ก็อาจจะไม่โหดจริงๆแหละเพราะว่า มันยิงช้ามากเลยนะครับนะตูมแต่มันยิงครั้งหนึ่งกระจายเป็นวงกว้างไงแต่นี่มันก็แค่ตัวเลือดตัว50เองอะนะครับน่าจะแพ้ว่ะฮะตูมยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตูมและนี่คือปราสาทของเรานะครับที่เราจะต้องปกป้อง Toilet City นะมันมี Easter egg ซ่อนอยู่ในสุสาน map นี้ไหมครับนะท่านผู้ชมมันน่าจะมีแบบซ่อน Easter egg ให้คนด้วยเนาะน่าจะดีผมบอกเลยไอ้ Camera Helicopter เนี่ยค่อนข้างกินพื้นที่มากเลยนะตูมโอ้โหยิงกระจายเป็นวงกว้างครับตูมโอ้โหตัวใหญ่ๆมาเถอะตูมมาดิยิงเข้าไปตูม <laughs> เอาละครับต่อมาก็วาง farmer ไว้ตรงนี้ละกันเผื่อมันมีพวกที่ทำให้นอนหลับจะได้ยิงแบบตรงนี้เลยนะครับนะจะได้โดนเต็มๆเพราะผมก็คิดไม่ทันเหมือนกันว่าจะวางตรงไหนเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยเอาล่ะต่อมาอัพเฮลิคอปเตอร์นี่เป็นเวล2ตูมเปิดตี300วงกว้างขึ้นโอเค ยิงเข้าไปตูม ตูม ยิงเข้าไปปีนาโป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปฮึบยิงเข้าไปฮึบยิงเข้าไป เอาละครับต่อมาตัวนอนหลับมาแล้วนะครับนะผมจะลองวาง Scientist Helicopter ไม่ใช่ TV Man ดูดิเป็นไงนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บคืออะไรอุ้ย เฮ้ย เอ้า มันสร้าง barrier นี่หว่ากูนึกว่ามันจะอ้าวคืออะไรโอ้ อย่างนี้นี่เองมันสร้าง barrier มันสร้างกำแพงเว้ยเฮ้ยอ๋อมันสร้างกำแพงเหรออ่ะอัพอีกขั้นหนึ่งก็กำแพงเลือด 4,000 เหรอโอ้ ว้าว <laughs> เป็นคน ยิงเหรอนะครับแล้วเราตั้งตรงนี้ได้ด้วยได้ไหมอ่ะนะครับอ่ะ Scientist TV Man มึงตั้งตรงนี้ด้วยได้ปะนะครับหรือว่าตั้งได้แค่ตรงนี้เหรออ้าวเวรกรรมนะครับเฮ้ยบอสมาแล้วยิงเข้าไป เลือด 4,000 เองครับตูมเลือด 4,000 ก็ได้อยู่ยิงเข้าไปฮึบยิงเข้าไป ยิงเข้าไปอ้าวสรุปว่ามันตั้งกำแพงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับนะอ้าวซะงั้นเลยมาต่อมา Sinister นายต้องมาแล้วแหละพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากนายแล้วเพราะว่าตอนนี้ไอ้พวกหน้าปลาดุกมันมาแล้วเรา
โอ้พวกเราคือสายง่วงนี่ง่วงซะไอ้ farmer ง่วงง่วง
ง่วงง่วงอะไรง่วงอะไรเราไปยิงไป barrier นี่แน่เข้ามาดิ barrier เลือด 4,000 นะเว้ย <laughs> นี่เข้ามาดิเข้ามาดิฮ่าฉันมีนักวิทยาศาสตร์ TV Man นะเฟ้ยนี่โอ้โหยิงเข้าไปยิงเข้าไปเริ่มยิงไม่ค่อยเข้าแล้วกูต่อมาอัพเป็นขั้น3ดูซิจะเป็นไงตูมอัพเป็นขั้น3คืออ้าวมี2คนเว้ยเฮ้ย2คนนะครับเลือด 10,000แล้วต่อมาเฮลิคอปเตอร์ของเราอัพเป็นเวล3ก็ตี400 cooldown ลดลงมานะครับ 0.5 โอเค วงกว้างขึ้น
โอ้พวกเราคือ Skibidi Toilet ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้พวกเราคือ Skibidi ตำรวจไปจัดการมัน
เฮ้อแต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามี Duo Camera Barrier แล้วโอ้ดูโออย่างนั้นเหรอโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยิงใส่กูอย่างนั้นเหรออ๋อโอ้โหนี่เข้ามาดิเข้ามาดิอันนี้ยิงได้ด้วยนะครับนะปิ้ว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 เข้ามาดินี่ barrier แล้วเว้ยฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าสมมติสร้างหลายๆชั้นจะเป็นยังไงวะเนี่ยไอ้ barrier นี่น่าจะปั่นหน้าดูเลยนะครับนะน่าจะเข้ามาไม่ได้เลยอ่ะแต่ตอนนี้ผมเล่น map ด่านมันค่อนข้างยากอุ้ยเดี๋ยวก่อนมี Minigun Toilet ด้วยเหรอวะไม่เคยเจอตัวนี้ว่ะนะครับ Minigun Toilet เหรอตูมตูมโดนยิงไปดิอันนี้ท่านผู้ชมครับผมอยากรู้ว่าไอ้ Duo Camera นี่มันช่วยยิงให้เลือดลดด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่ะแต่ที่รู้ก็คือมันชนดอกนี้มันตายแน่นอนนะตูมนี่เรียบร้อย cooldown 20นะครับนะบอกไว้เลยไอ้ Toilet ใส่แว่นมันมาแล้วพวกหยุดยั้งมันตูมตูมตูมยิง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 โอ้โหยิงรัวกว่าเดิมเลยนะเนี่ยดูดิตูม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 แต่จะหยุดอยู่หรือเปล่าต้องดูดิ barrier เรา cooldown 20นะครับรอไป20วิ แล้วเข้ายิงเข้าไป ยิงเข้าไป ปีนาโปตูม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 มันน่าจะวางได้สองฝั่งเนาะจะดีมากเลยถ้าวางได้สองฝั่งเนี่ยจะโคตรโกงเลยเอาละครับท่านผู้ชมต่อมาตัวระเบิดมันมาแล้ว
โอ้โห นี่คือแผนการของท่านจีแมน เราจะไปวางระเบิดต่อหน้ามันเลย
แต่ไม่ต้องห่วงผมวางแผนไว้แล้วนะครับนะนี่ระเบิดไปเลยตรงนี้ตูมฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะเอาแล้วตอนนี้มันมาแล้วพวกยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเอาล่ะต่อมาถึงเวลา Scientist TV Man เวล4นะครับนะตูมเวล4คราวนี้เลือด 25,000นะฮะโอเคมี Large Camera คุมหลังนะครับคราวนี้เป็น Triple Camera Barrier ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันก็ยังไงก็ไม่รู้ว่ะมันแหม่งๆไงไม่รู้ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็น barrier ก็จริงแต่มันน่าจะเพิ่มเลือดได้ก็ยังดีนะผมว่าเพิ่มเลือดแบบ cooldown อ่ะก็คือแบบเพิ่มเลือดอ่ะมันเพิ่มอยู่นี่หว่าเอ้าแม่งเพิ่มเลือดเองได้ด้วยนี่หว่า เอ้าก็ดีอยู่นี่ แต่ผมก็วิเคราะห์เองไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเหมือนช่องอื่นนะครับแล้วหยุดยั้งมันพวกสายแว่นมันมาเต็มไปหมดแล้วแล้วเข้า
โอ้โห Skibidi Toilet เว้ยโอ้โหพวกเราใส่แว่นหล่อเท่ตุ๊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 
โอ้โหรอดไหมวะเนี่ย barrier ฉันเนี่ยอ้าวยิงเข้าไปยิงเข้าไปเฮลิคอปเตอร์ตูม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 ยิงเข้าไป ปีนาโป ไม่นะ barrier กูไม่ไหวแล้วตาย barrier เอาละถึงเวลาแล้วที่ฉันจะอัพ Engineer ของฉันให้เป็นเวล6นี่โอเคมารถถังพร้อมแล้วเตรียมพร้อมรบแล้วตอนนี้นะครับไอ airplane ของพวกมันก็หลุดมาแล้วชิบหายโอ้ขอคือ airplane อะไร airplane อะไรกูเป็นรถถังเว้ยตุ้มนี่โดนไปดิ <laughs> รถถังวับ 4,000 แล้วเอาละครับต่อมาถึงเวลาอัพ Scientist TV Man เพิ่มแล้ว1,500เวลสุดท้ายแน่ๆตุ้มอุ้ยยังอัพได้อีกอ่ะโอ้เป็นกำแพงแล้วเป็นกำแพงแบบไททันแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับนะโอเค 50,000นะครับนะใครจะผ่านตรงนี้ไปคือ 50,000มึงมาชนดิรู้เรื่องเลยนี่กำแพงมันเริ่มเทิมเลยโอ้โหท่านผู้ชมต่อมาผมว่าถ้าเวล6เนี่ยถ้าอัพ 3,000 ได้เนี่ยผมว่าเลือดอาจจะเป็นแสนเลยก็ได้นะครับ barrier เนี่ย เอาละครับตอนนี้โอ้ข้าจะจัดการเจ้าโอ้โหโดนทีไปดิ <laughs> เลือดเหลือครึ่งนึงอ่ะ มันต้องโดนอย่างนี้ตุ้มนี่เรียบร้อยนะครับตายแล้วต่อมาลองอัพนะครับน่าจะเวลสุดท้ายแล้วแหละ ตุ้มเฮ้ย ยังมีกระโดดไปเวล7ได้อีกเหรอนะครับโอ้โหเลือด100,000มึงเอาดิใครจะชนกับบักนี่นะครับนะ <laughs> มาเลียเลือดแสนว่ะมึงชนดิมึงชนกับพี่ Scientist TV Man ดิมึงรู้เรื่องอ่ะกูบอกเลยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมคิดว่าผมต้องเอา barrier เพิ่มใส่ตรงนี้อีกว่ะนะน่าจะได้น่าจะโอเคแหละไม่แน่ก็วางใส่ตรงนี้เลยนะครับนะนี่อ่ะให้มันโดนไปตูม ให้มันโดนหลายๆชั้นนะครับจาก barrier ของเราไอ้นี่บอกโอ้ไม่มีอะไรหยุดยั้งฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรแล้วไม่มีอะไรหยุดยั้งมึงได้ยังไงดิดูดิเข้ามาดิเข้ามาดิตายตายเอาล่ะตอนนี้นะครับนะไอ้ Clown Toilet มันมาแล้วฮ่าฮ่าอะไร ตูมอ่ะอ้าวเฮ้ย barrier สูงขนาดนี้ผ่านไปได้ไงวะเนี่ยชิปหายกูแล้ว ชิปหายกูแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามีรถถังของ Engineer อยู่มันชนได้ทุกอย่างนะครับนะมันพร้อมบวกตูมปล่อยผ่านมาเลยแล้วกันนะฮะโอเคเอาล่ะตอนนี้ไอ้บาเฟียหาดใหญ่มันมาแล้ว
ฉันจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ใครคนใต้บ้างยกมือ
อะไรของมันวะผมว่าเอาไปเอาบาเนี่ย barrier แม่งต้องมีสัก2ชั้นก็น่าจะดีเหมือนกันนะถ้า barrier มี2ชั้นนี่แหลมเลยนะเนี่ยแบบว่าชั้นละแสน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 แบบโอ้โหน่าจะฟินน่าดูอะเอาแล้วนะครับตอนนี้เจ้าแฟนทอมมันมาแล้วนะครับตูมโอ้โหชนไปทีนึงรู้เรื่องเลยนะครับนะได้ปะเนี่ยน่าจะรอดแหละเลือด180,000นะครับนะอ่ะปล่อยตัวอื่นเข้ามาเลย ถึงเวลาที่จะอัพแล้วตัวโหดของเราไป barrier สุดโหดตูมนะครับเวลสุดท้ายโอ้โห250,000มึงเอาดิ250,000เป็น ป้อมปราการเลยทำ damage ได้หรือเปล่าดิทำ damage ได้ปะ น่าจะทำ damage ได้บ้างดินะครับเฮ้ยท่านผู้ชมเอาไปเอามา มันยิงได้ด้วยว่ะเฮ้ยมันยิงได้ท่านผู้ชมมันยิงได้ผมเพิ่งสังเกตนี่ไงมันยิงอยู่นี่ไงเป็นปืนใหญ่เนี่ยลูกปืนใหญ่เนี่ยจิ้วจิ้วจิ้วอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ก็ได้เรื่องอยู่นะครับนะนี่โอ้ข้าจะผ่านเจ้าไปให้ได้ โอ้โหตายนะครับนะป้อมปราการที่หนาแน่นมันต้องโดนอย่างนี้
เฮ้อตอนนี้เรามี Ultimate Camera Barrier แล้ว มันไม่สามารถเข้ามาในเขตนี้ได้
ท่านผู้ชมครับทำไมมันดูง่ายๆยังไงก็ไม่รู้มันเท่าด่าน Pumpkin ไหมวะเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วผมต้องแพ้ด่านประมาณด่าน20 21ผมก็แพ้แล้วนะอันนี้คือผมยังไม่แพ้เลยอ่ะโอ้ดูดิโอ้โหพวกนี้เลือดตัวละแสนตัวละแสนวิ่งเข้ามานะครับนะตูม barrier กูแตกแล้วชิบหายเดี๋ยวเข้ารีบต้านเอาไว้เอาล่ะท่านผู้ชมบอกมาผมว่าเราต้องสร้าง barrier สัก 2-3 ชั้นไปเลยว่ะน่าจะโอเคกว่านะถ้าเราสร้าง 2-3 ชั้นตรงนี้ให้มันชนตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะทำไม barrier ผมขายไม่ได้วะท่านผู้ชมทำไมผมขาย barrier ไม่ได้อ่ะเฮ้ย เอ้า นี่คือกูต้องเล่นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาซะงั้นอ่ะลองขายเฮลิคอปเตอร์ที่ขายได้ไหมอ่ะจึ๊บนี่อ่ะ barrier อ่ะจึ๊บอ๋อสร้างได้แค่2ตัวเท่านั้นเหรอ2ตัวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม2ตัวไม่เป็นไรกูเอา Engineer ก็ได้เอา Engineer ไปแทนนะครับนะเอา barrier เพิ่มเข้าไปอีกตูมตูมโอเค 25,000 ก็ยังดีเว้ยประเด็นครับตอนนี้คือผมไม่ได้เอาพวกตีโหดๆแบบพวก Mystic โหดๆตีโหดๆมานะครับนะมันก็เลยตอนนี้ก็เคยเลยหลุดเป็นว่าเล่นเลยนะฮะแล้วดูมันทำให้ Scientist TV Man ของผมมันหลับด้วยอ่ะดูดิผมว่านะจากการคาดเดาเกมนี้ผมไม่น่าจะชนะว่ะท่านผู้ชมไม่น่าจะชนะนะเพราะในระยะยาวแล้วเนี่ยพวกบอสเนี่ยเลือดมันจะโคตรเยอะเลยอะเลือดเป็นล้านอะแต่ผมมี barrier แค่ 250,000 แค่2ตัวเองนะครับดูนี่นี่ครับ barrier โอ้โหชั้นที่1พังมาแล้วมันพังที่เรือมาแล้วช่วยด้วยตูมโอ้โห ชนทั้งเดียวแม่งหายไปเลยนะครับ20 วิแล้วเข้ามันจะมาแล้วอีกชุดหนึ่งผมว่าที่รอดได้เนี่ยรอดได้เพราะ engineer รถถังของเรานะเนี่ยด้วยหมอนี่ดิเลือด 300,000 ปะโถเอ้ยกัน 100,000 กับ 250,000 รวมกัน 300,000 รอดไหมวะเนี่ยที่จริงผมตั้งผิดอะผมไม่ควรตั้งตรงนี้เลยแล้วมันตั้งได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะฮะมันขายอีกไม่ได้อะผมน่าจะตั้งแบบด้านหลังประมาณตรงนี้ฮะเพราะว่าเวลามันโดนยิงมันจะโดน damage ตรงนี้เยอะๆไงตืดๆๆๆแล้วก็ตุ้มชั้น1แล้วก็ชั้น2ตาม แต่นี่คือมันไม่มีตัวทำ damage อยู่ด้านหน้ามันก็เลยแบบไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับนะดูไอ้พวกนี้นะครับโหพวกเรายิงจากระยะทางไกลได้เพราะพวกเราคือ
ยอะไรในก็
อ๋อพวกมันพุ่งมาหมดแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วเว้ยโอ้โหดูมันพุ่งมาดิไอ้พวกนี้แม่งทำให้นอนหลับเพียบเลยอะ stun เพียบเลยไอ้ barrier ตัวนี้นะครับมันยิงกลับหลังไม่ได้ด้วยว่ะประเด็นนะฮะมันยิงแบบเนี่ยด้านหลังไม่ได้ด้วยมันยิงได้แต่ด้านหน้าเนี่ยดูดิดูดิโอ้โหด้านหน้ามันยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าเนี่ยดูดิดูดิตู้มโอ้โห เร็วพังมันเข้าไปเร็วเข้า Scientist เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ up ได้ประมาณสัก500,000ก็น่าจะดีนะเพราะมันมีแค่2ตัวเองอะน่าจะฟินเลยอะถ้ามีสัก500,000เนี่ยเอาแล้วบอส 3.0 มันมาแล้วเว้ยตุ้มโอ้พระเจ้าช่วยโอ้พวกเราพังมันเข้าไปมันทำอะไรเราไม่ได้แล้วดูดิโอ้โห เรียบร้อยนะครับ barrier หลุดเลยตอนนี้ ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขานะฮะดูไอ้พวกนี้ก็ฟาดอยู่นั่นแหละนะครับ Sinister นะครับ ฟาดเข้าไปไม่ชนะเขาหรอกชาติเนี้ยแม่มเอ้ยเอาล่ะผมจะ up barrier เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเป็น ultimate นี่เอาท่านผู้ชมว่าไหมผมว่าผมน่าจะเอาตัวตีมาเพิ่มว่ะมันน่าจะแบบมีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ Mystic เนี่ยให้ท่านอัปเกรดแคมเมล่าอย่างเงี้ยโอ้โหดูท่านผู้ชมนะครับปืนใหญ่นะครับยิงโคตรไกลเลยดูดิตูมตูมตูมรัศมีมันไกลแต่มันไม่บอกนะครับว่าไกลแค่ไหนนะฮะดูดิแต่มันยิงไกลมากนะครับไอ้ปืนใหญ่นี่ยิงแรงด้วยกระจายด้วยยิงเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะฮะพอจะลดเลือดได้อยู่กระจึงหนึ่งเอาแล้วรถถังความหวังของหมู่บ้านลดเลือดมันซะ ลดเลือดมันเร็วเข้าไปเลยรถถังชนมันเลยลูกพ่อโอ้โหเลือด700,000มึงบ้าไปแล้ว โอ้โหเสียดายว่ะน่าจะเอา Mystic มาแม่งเอ้ย โอ้ตายกูตายจบแล้วชีวิตนี้ไปยิงมันตูมยิงมันตูมนายยิงไกลอยู่แล้วตูมยิงมัน ยิงมันเราน่าจะชนะเฟสนี้ได้อึบอึบชนะว่ะน่าจะนะน่าจะชนะว่ะอึบเร็วเข้าตีเข้าไปตีเข้าไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เว้ยได้อยู่แปลว่าไม่ได้เอ้ยได้ดิตูมพวกเรายิงปืนใหญ่แล้วเข้ายิงปืนใหญ่ตูมตูมโดนไปดิโอ้โห damage แรงแล้วเนี่ยจะเสียดายเลือดมันน้อยไปหน่อยว่ะถ้าเลือดประมาณสัก500,000นี่จะแหลมเลยเนี่ย up สักเวล8อย่างเงี้ย แต่ผมรู้ชะตากรรมของตัวผมแล้วนะครับว่าเราจะแพ้นะฮะซึ่งก็ตามนั้นแหละดูดิโอ้โห600,000ใครจะไปสู้วะเลือด600,000มึงบ้าหรือเปล่าวะนี่ดูดิท่านผู้ชมปืนใหญ่นะครับมันยิงไกลมากมันยิงประมาณตรงนี้นะครับสุดเขตตรงนี้ของฝั่งตรงนี้นะเนี่ยแล้วถ้ามาถึงตรงนี้มันก็ยิงได้อีกเนี่ยดิตูม ตูมตูมโอ้โหแต่ตอนนี้นะครับรถเราไม่เหลือแล้ว ให้ชนกับไอ้พวกนี้ไหวไหมวะเนี่ยน่าจะไหวแหละ3ตัวเท่านั้นพวกเดี๋ยวเข้า3ตัวปล่อยออกมาแล้วเข้า ไหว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 ปล่อยออกมาอีกแล้วเข้าอึบปล่อยออกมาอีกดิรถปล่อยออกมาอีกแล้วปล่อยไปอีกนิดเดียวแล้วเข้าปล่อยมาชนหน้ามันชนหน้ามันแล้วเข้าอึบตูม
โอ้ยเลือดกูเหลือ50รถชนไม่ทันนะครับตะกี้
แต่ผมเสียดายจริงๆเลยว่ะผมน่าจะเอา Mystic มาว่ะผมไม่รู้ว่าผมพูดกี่รอบแล้วนะครับไอ้คำเนี้ยเนี่ยเพราะตอนเนี้ย wave เนี้ยผมเอาไม่อยู่แล้วไงเนี่ยดูดิ wave นี้คือเลือดผมเอาไม่อยู่แล้วเนี่ย มันสู้ไม่ได้แล้วจริงๆว่ะเนี่ยดูดิ ดูดิเอาดูดิไอเลือด1 ล้านแม่งเดินฉิวเลยดูดิ
ฮูสบายแล้วกูรอดแล้วเว้ยเฮ้ยฮ่าฮ่ากูคือโซเดอร์ล็อกเก็ตไม่มีใครทำอะไรฉันได้
ไปคาบหวานกับซินิสเตอร์ครับมันก็ไม่ได้อยู่ดีว่ะมันเป็นตัว legendary ที่ไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นน่ะแต่ก็อ้าวตายเฉยเลือด1 ล้านโอเค wave นี้รอดเฉยอ่ะกูผ่านไป wave 40เฉยว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมผมไม่ไหวแล้วว่ะผมแพ้ที่ wave 40ว่ะคือต้านไม่ไหวจริงๆว่ะตัวนี้คือมันเยอะเกินไปอ่ะนะครับนะ
เอาละครับขอให้ทุกคนโชคดีกับคลิปนี้บ๊ายบาย
ตุ้มกูตายนะครับนะโอเคได้ candy 120ก็ยังดีวะโอเคก็สำหรับวันนี้ในการเล่น ตัวละครใหม่นะครับนะก็จะไปเป็นเท่านี้แหละ เฮ้ยท่านผู้ชมผมสงสัยนิดนึงว่ะ Scientist คือเราต้องหันหน้าอย่างนี้ให้มันถูกหรือเปล่าหรือว่ามันจะหันไปตามถนนวะเดี๋ยวก่อนนะผมลองหันหลังดูดิมันจะตั้งไงนี่เปิดมาเลือดพันเลยนะครับนะนี่ตั้งอย่างนี้ก็เอาอยู่นะและในการตั้งเนี่ยถ้าตั้งในครั้งแรกเนี่ยคือไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคือถ้าเราตั้งในรอบแรกเนี่ยคือมันจะต้านศัตรูได้ไม่มากเท่าไหร่นี่ท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมันก็ยิงอยู่นี่หว่ามันยิงได้นะครับนะนี่ยิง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 โอ้โหยิงที60นะครับนะสำหรับเวล2แล้วก็เพิ่มเลือดเร็วอยู่เหมือนกันที่จริงสำหรับ Scientist TV Man เนี่ยเล่นในระดับ hard เนี่ยแค่ตัวเดียว2ตัวเนี่ยก็น่าจะไหวทั้ง20ด่านแล้วนะผมว่า
นี่พวกเรายิงมันแล้วเราแคมเมล่าเราตั้งแคมป์ยิงกับมันนี่
ยิงที175นะครับตูมตุ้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 มนี่มาแล้วนะครับเลือด 5,000 โอ้โหผมบอกเลยว่าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ยังได้ฮะไม่ต้องมีแล้วเนี่ยไอ้ด้านหลังเนี่ยดูมันยิงดิยิงเร็วด้วยดูดิยิงเป็นพันนะครับนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะฮะอัพแค่ 1,500 สุดคุ้มแต่ประเด็นข้อเสียก็คือเราต้องวางแผนดีๆนะฮะแล้วก็มันอัพสุดๆได้แค่เลือดแค่ 250,000 หลังเกมก็อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้หน่อยแต่ก็ปืนใหญ่ก็แรงอยู่ดีว่ะไม่รู้จะพูดยังไงผมคิดว่ามันก็โอเคแหละวะดูดิพระเจ้ามันยิงเป็นพันเลยอะตัวเดียวยังเข้ามาหามันยังไม่ได้เลยดูดิ
ยิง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 โหพวกเราหยุดมันแล้ว
โอ้ไอหน้าปลาดุกมันมาแล้วนะคะนะไอหน้าเบื่อโลกมันมาแล้วมันจะทำให้เราหลับหลับแล้วยังไงยังมี barrier อยู่นะครับ เออชนมาเลยชนมาเลยนะครับนะรับจบคนเดียวท่านผู้ชมครับผมปล่อย auto skip ก็ยังสู้ได้นะครับนะในระดับ medium นะ medium ถ้า medium เนี่ยยังไงก็ น่าจะไหวแหละนะครับนี่ 6,000 แล้วเนี่ยดูดิโอ้โหตูมเนี่ยผมโคตรชอบปืนใหญ่มันเลยปืนใหญ่แม่งแรงจริงนะครับนะตูมดูดิตูมโอ้โหเลื่อน 6,000 ลดไปดีท่านผู้ชมครับดูยิงดิยิงทีหายไปเลยดูดิตูมตูมเออตูมโอ้โหถ้าวางได้ประมาณสัก5ตัวละเมืองรู้เรื่องเลยนะครับสำหรับตัว barrier เนี่ยถ้าวางแผนดีๆเนี่ยคืออยากให้มันยิงตรงไหนคือคุณต้องหันถนนให้มันตรงกับ ตัวศัตรูนะครับนะเช่นหันตรงเนี่ยมันก็จะยิงศัตรูแค่ทางตรงนะฮะเออถ้าด้านหลังนี่คือแบบมันจะไม่ยิงแล้วโอ้ยิงทีหายทั้งแถบผมชอบตรงนี้แหละนะครับนะดูดิยิงทีแบบตูมหายทั้งแถบตูมหายทั้งแถบตูมหายทั้งแถบและตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหายากด้วยนะครับหาโคตรง่ายเลยคือเป็นตัว Exclusive เฉยๆ ถ้าสุดท้ายนะครับก็มีพวก minigun นะครับที่หลุดออกไป ซึ่งผมเอาตัวอะไรดีสู้กับมันนะครับเอาแค่ตัวเดียวก็พอแล้วไปอัพทีเดียวเลยให้ชนะขาดลอย เราจะจัดการมันฆ่าได้แล้วครับ1ตัวต่อมาสิเราชนมันครั้งเดียวก็ตายแล้วอันนี้เลือดแค่ 40,000 เองปล่อยออกไปรถถังแล้วเข้า engineer เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเย็บตุ้มเรียบร้อยนะครับชนะ จบ